เฟรมอลูมิเนียมอลลอยลบรอยเชื่อม สีตัวนี้จะเป็นสีพิเศษที่เรียกว่าเมทัลลิก ในส่วนของสีตัวหนังสือนั้นจะเป็นสีโครเมียมที่ให้ความเงาเวลาเจอแสงแดด ในส่วนของชุดขับนั้นจะเป็นของ Shimano Deore 12 Speed จานหน้าเป็นแบบใบเดียวกะโหลกกวาง เดี๋ยวไปดูการทำงานของชุดเกียร์ Shimano Deore 12 Speed กันนะครับ วงล้อขนาด 29 ที่มาพร้อมกับยางเคนด้า โช้คตัวนี้เป็นโช้คลมที่มาพร้อมกับแกนล้อแบบ Two Axle ทั้งหน้าและหลัง สำหรับ New Pinelli M1 ตัวนี้มีให้เลือกทั้งหมด 4 สี New Pinelli M1 ราคาอยู่ที่ 14,900 บาท ท่านใดที่สนใจสามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ช่องทางข้างล่างได้เลยครับ